สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาสั่ง Delivery จาก เซเว่น Eleven นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยเราต้องมีแอป เซเว่น Eleven นะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้เราไปที่อ่า เซเว่น Delivery นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแอปก็จะหาว่า เราอยู่ใกล้เซเว่นไหนที่สุดนะครับ มีบริการหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่อาอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ ทุกอย่างในเซเว่นแหละ <laughs> นะครับ ตรงนี้ว่าเเราก็มาดูว่าเราอยากกินอะไรอยากดื่มอะไรนะครับเราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะสั่งอาหารว่างนะครับ และก็พวกน้ำดื่มให้ดูแล้วกันนะครับ มาดูวิธีการสั่งกันเลยครับว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตหาสินค้าที่ต้องการก่อนนะครับ อืม อ่า แฮมชีสแล้วกันนะครับ ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เราสั่งอุ่นหรือไม่อุ่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หยิบใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็เอาอะไรอีกดี มาเป็น เกี๊ยวกุ้งนะครับ เกี๊ยวกุ้งโอ้อุ่นมาเลยเหมือนกันนะครับ แล้ว ต่อไปเป็นโหมดอาหารเครื่องดื่มนะครับ ชากาแฟอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เหมือน ยกเซเว่นมาไว้ใกล้คุณนะครับ อ่า ตอนนี้ผมต้องการเป็นน้ำดื่มแบบชาเย็นอะชาเย็นแบบกด ผมกำลังหาอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ชาเย็นแบบกดอยู่ไหนจ๊ะ อืม นี่เอง อ่า มันก็จะมีเครื่องดื่มแบบกดอะไรแบบนี้นะครับ เมนูก็อยู่อ่าตรงนั้นหมดเลยนะครับข้างหน้า นะครับ ผมขอเป็นชาเย็นสองแก้วแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะมีราคารวมมาให้เลยนะครับ สำหรับ ใครที่มีแต้ม All Member นะครับ เราก็จะใช้เป็นส่วนลดได้อีกต่างหากนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ อืม เมื่อเราสั่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีพนักงานเซเว่นโทรเข้ามาหาเราทันทีเลยนะครับ อ่า ผมก็จะจ่ายเป็น True Money Wallet นะครับ แล้วก็ อ่า เนี่ย มี All Member หนึ่งร้อย แต้มเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ผมมีอยู่ ห้าร้อย แต้มหรือเปล่า <laughs> ผมก็ใส่ไป ห้าร้อย แต้มนะครับ มันก็จะได้ลดห้าบาทแล้วกัน <laughs> ลดห้าบาทโอ้ ก็ยังดีกว่าไม่ลดแล้วกันนะครับ ก็ลดไปห้าบาทนะครับอ่าก็จะมีเนี่ย บิลทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ คำนวณออกมาถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เสียค่าจัดส่งเลยสักบาท ผมว่าโอเคนะครับแบบเนี้ย สำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่าง หรือทำงานอยู่อาจจะไม่มีเวลาแวะเข้าไปใน เซเว่นก็ลองโหลดแอปนี้แล้วก็สั่งของได้เลยนะครับ มีบริการชำระเงินปลายทางด้วยนะครับ แล้วก็หรือจ่ายผ่าน True Money Wallet อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเรากดสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเลข โอ ที พี มาให้เรานะครับเพื่อกดยืนยันในการ สั่งสินค้านะครับแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีพนักงานโทรเข้ามาหาเรานะครับแล้วเราก็รอรับของได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ